สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โอ้ยแป้ง <laughs> นะคะก็ นะคะยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องมุกตาพาเพลินค่ะนะคะวันนี้เราก็มาเป็นยามเนาะนะคะเพราะบ้านลุงนะคะอยู่ตรงซุ้มของอ่า ย่าหนิงนะคะเพราะว่าอ่า ส่วนด้านโน้นก็เป็นพี่นัยโพธิเนาะนะคะซึ่งนะคะช่องน้องมุกตาพาเพลินนะคะตอนนี้ก็ไลฟ์สดยังไม่ได้เนาะนะคะเราต้องเอาไปเคลมก่อนนะคะเพราะว่า อ่ะผลจากการ ตกน้ำมาที่ห้วยหวดเนาะนะคะทำให้ ต้องส่งซ่อมค่ะนะคะเข้าศูนย์นะคะแต่ว่า ดีนิดนึงนะคะที่แบบว่า อ่าโทรศัพท์แบบยังอยู่ในช่วงรับประกันเนาะนะคะไม่ได้เสียตังค์นะคะแต่ก็เสียเวลาเนาะนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะเดี๋ยวเราค่อยอ่ะ ซ่อมเสร็จแล้วค่อยอ่ะเนาะนะคะค่อยไลฟ์สดนะคะก็จะแจ้ง เอฟ ซี เป็นระยะระยะนะคะสำหรับอ่าการไลฟ์สดของเราเนาะนะคะ อันบอกง่ายๆเลยโทรศัพท์เราก็มีแค่อ่ะ นะคะสามเครื่องเนาะนะคะเครื่องนึงก็ของน้องมุกตานะคะอ่าเครื่องนั้นก็จะ อ่าไปดูรายการเด็กๆเนาะนะคะเพราะว่าน้องชอบนะคะอ่าซึ่งจะไม่มีปัญหาในการอ่าทำคลิปเราด้วยเนาะนะคะก็เลยต้องให้น้องเครื่องหนึ่งค่ะนะคะ <laughs> แล้วเราอ่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะตอนนี้นะคะเราก็จะพา เอฟ ซี ไปชมแล้วนะคะ นะคะ รอบๆกกอกนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ ค่ะนะคะ นี่ก็คือแม่ค้าขายกล้วยทอดนะคะ อัน ให้ซื้อบ่ได้บ่ <coughs> บ่ซื้อบ่ได้บ่ อ่า ฮะ ค่ะนะคะก็เป็นแม่ค้าขายกล้วยทอดนะคะ อืม เดี๋ยวเราก็จะพา เอฟ ซี เดินชมก่อนนะนะคะวันนี้ก็จะไม่มีใครนะคะ เราก็เริ่มจาก ด้านของแม่โสระพีก่อนนะคะตอนนี้ แต่จะขออนุญาตเอากล้องหลังนะคะเพราะว่ากล้องหน้าก็ จะไม่ได้เห็นนะเห็นแต่เบ้าหน้าพิธีกรเนี่ยนะคะเจ้าของช่องนะนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี ชมนะคะ เราจะดูแลช่วยกันนะคนละมุมนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านของมุมของแม่โสระพีนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนเนาะนะคะ ต่อกันเลยนะคะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นอ่า นะคะด้านสะพานเนาะนะคะ ก็ดูแลสอดส่องช่วยกันเนาะนะคะ อาร์ แอล นะคะ ก็ นะคะ พา เอฟ ซี เข้ามาชมถึงดูได้นะคะ อ่าข้างในเลยเนาะนะคะมาดูช้างนะคะโมเมนนะคะเราก็ดูตามห้วยตามคลองนี่เนาะนะคะสอดส่องดูแลช่วยกันนะคะ ด้านนี้ก็ ไม่ค่อยมีคนในนอนด้านนี้เนาะนะคะ แต่ก่อนเรามาแล้วเราจะไลฟ์สดนะคะ เอฟ ซี นะแต่ช่วงนี้ โทรศัพท์มีปัญหาเนาะนะคะก็ประทานโทษประทานอภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะแต่ก็ไม่ได้กลับนะคะก็ทำคลิปบอกเป็นระยะระยะเนาะนะคะเพราะว่า ถ้าเราจะกลับเลยมันก็ มันก็มีแม่นเนาะนะคะไปไปกันต่อเลยค่ะ เห็นไหมคะตรงนู้นจะไม่มีคนเลยนะคะ ไม่มีใครเลยนะคะ เดินไปนะคะ ก็ ก็จะเที่ยงแล้วนะคะตอนนี้ก็ห้าสิบเอ็ดนาฬิกาเนาะนะคะโดยประมาณนะคะ เออก็เริ่มจะหิวข้าวได้แบบนี้นะคะเป็นคนตรงต่อเวลานะคะ ถึงเวลาก็ต้องกินข้าวนะคะ แม่ก็พ่อถามหาเนาะนะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ร้อนระอุมากเลยค่ะนะคะ หน้าร้านหลวงปู่เนาะ <laughs> เนี่ย พอดี ขากล้องมีตัวเดียวนะคะที่จับนะคะก็เลยไม่ได้เอามานะคะ ทำให้ภาพสั่นๆขอประทานโทษประทานอภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ อ่ะเรามามุมนี้มีใครอยู่บ้าง วิ
เฮ้ย
วิใครเนี่ย
อะไร
พี่ต่อไม่ได้ไปกับเพื่อนบ่
ไม่ได้ไป
แต่ไม่ไป
นี่ไง
เอ้า
อยู่กับเปรี้ยวนี่ไง
หนูมาแล้วข้างหนูอยู่ตรงนี้แหละหนูก็ไม่เห็นพี่
มาตอนไหน
เมื่อเช้านี่ไง เอฟ ซี มาหนูก็อยู่นี่มาหาพี่เขียว ค่ะก็อยู่นี่แหละ
ดีๆไปไหน
นี่เดอ่าเก็บบ้านเพราะว่าวันนี้ จะมีแขกมาหาจะมีแขกมาหาฮะ
ดีๆเลี้ยงลูก
ไม่ มุกตาโรงเรียน อยากกินน้ำปั้นสิไปกินเนาะพี่นาบอยู่ เป็น พี่เอามาตั้งนานแล้วบ่
เพิ่งออกมา
อ๋อ ผมก็มาทักทายนมเปรี้ยวกับพี่
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็เขาก็ออกมาเนี่ยลุงลุงลุงนั้นทยอยออกมาแล้วเนี่ย
บ่ อ้าว
รอลงอาญา
อ๋อ
รอลงอาญา
เป็นไงบ้างอ่ะ
สองปี
อ่า รอลงอาญาสองปีปรับไหมใช่
เดี๋ยวค่าปรับ ปรับเดี๋ยวค่าปรับ
ตอนนี้ลุงกำลังมาเหรอ
กำลังกลับ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปอันกินข้าวที่ไหนมันบ่กลับบ้านเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า เราก็กลัวเนาะเพิ่นเผื่อเพิ่นไปแบบกินข้าวนอกบ้านเนาะนะคะ
น่าจะไปแวะพาทนายไปแวะกินข้าว
นั่นแหละ
กว่าจะได้กลับก็นานพอสมควร
แม่นผู้สิคุยหันคุยหนีกันเนาะ รีบเบอร์รีบก็กลับมาก่อนนะคะ
ไลฟ์ดิ
ไม่ ทำคลิป
นึกว่าไลฟ์
โทรศัพท์มันตกน้ำ ตัวไลท์เดี๋ยวตกน้ำตอนนี้จะส่งซ่อมแล้วซ่อมศูนย์ เสียงใคร พี่นายโพธิเหรอ ไม่ถ่ายอยู่เลยเนาะพี่โตเนาะ นะคะ
แต่ในกับผมแล้วก็
มุกตาพาเพลินเนาะ แล้วช่างตั้มอยู่ด้านหลังนะคะกับกับอีกงานเพิ่นเนาะอันนั้นเนาะอืม อันนั้นรถรถปูนมาลงไผ่ค่ะ ฮะ
บ้านนี้ไง บ้านพ่อไงพ่อปอ
อ๋อเฮ้ยเราเจออีกแล้วนะคะกับพี่นัยโพธินะคะ หุยหุยหุย ไป
เอาอะไร
โมเมนมาหับเอาพี่เขียว
มาเอาอย่าง โอ้มาหาสีเขียว
เออพาพาพี่เขียวไปเออ
สีเขียว
อ่า อ่าพี่เขียวนะคะคือวันนี้ก็ครบเด็กนะคะพี่เขียว
ฮะ
พี่เขียวครบเด็กกับพวกวันนี้
<laughs> ไม่ครบแล้วคนแก่ ไม่อยู่แล้ว
อ่ะ
หลอกลวง
อ่ะ ฮะ โอ้ตัวน้อยน้อยตัวนี้เจ้านะ
อะไรไปเตางอยเหรอ
ไปฉีดยา ไปฉีดยายังก็อัน
เจ๊ดาย่านเป็น ไม่อยากให้มี เสียงหอนอยู่แถวนี้ว่า
บอก
เจ๊ดา
อ่าอย่าอย่าอย่าเป็นมาว่า
ไปติดกัด หมากัดบ่
เออตัวไหนกัดเจ้า
เมื่อกี้มันมือมือเด้
โอ้
กัดเจ้าบ่
เออ
สวยเลยเจ้า
นั่นแหละ
ไป เดินทางปลอดภัย
เนี่ยเอามือเอาบ่
ผู้ใดเบื้องคนอ่านเบื้องน้องเจ้าสะให้เหรอ
อ่าให้มันกินนม
อืม
ยัดนมอย่างเดียวแล้ว
อืม
บอกยัดยัดนมปาก
น้อย
เอาไว้นั่นละมีไผเบิ่งกัน นั่นละ ผมไปใส่ดอก เพราะว่าไปก็ได้
จับช่องใหญ่ไม่เยอะนะคะช่องใหญ่เนี่ยนะคะ นี่เราจะขี่ใครอยู่จะบ่หอนเนาะ อันนี้มันยัง มันก็ห้อน เราเที่ยวบ่อยไม่ได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวฝ้าขึ้นเนาะนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ เราก็จะไม่เน้นเที่ยวนะเราก็จะแบบ อยู่ช่วยกันก่อนดูแลคลิปสองคลิปสามคลิป ค่อยกลับไปกินข้าวเที่ยงนะคะสำหรับเที่ยงนี้เนาะนะคะ อืมเสียงดังตกน้ำเลย แล้วนี่ก็มีอะไรเนาะนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เนาะนะคะออกจาก ตรงที่ตลาดน้อยนะคะ บรรยากาศนะก็จะเที่ยงนะคะ ตอนนี้นะคะ นะคะเดินชมรอบๆนะคะ ภาพนี้สวยมากเลยค่ะ ครับนะคะ ไม่มีใครอยู่เลยเนาะนะคะ เมื่อเช้า ช่วงสายๆเนาะก็มารอบหนึ่งแล้วนะคะ อย่างนี้เนาะ เหมือนเดิมนะ สถานการณ์นะคะ ตอนนี้เนาะเที่ยงนะ ก็จะร้อนและอุเนาะนะคะ ทำให้เนาะ หิวนะคะเกิดอาการหิวแล้วตอนนี้นะคะ ได้ยินเสียง ช่องพี่ตั้มนะคะ คุยกันนะคะ นะคะ ฝากชมคลิปย้อนหลังนะคะ แล้วก็ชมโฆษณาให้น้องมุกตาพาเพลินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ